ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันประมาณว่าทำลายกล่องมันทุบกล่องขาวใช่ไหมแล้วก็เอาแมลงไปส่งให้เพนกวิน แล้วก็อีกอันนึง mechanic หนึ่งก็จะเป็นทำลายกล่องดำแล้วก็แบบคอยทุบกล่องดำเรื่อยๆถ้ามัน ถ้ากล่องมันขึ้นสีแดงอ่ะให้เปลี่ยนไปทุบที่อื่น แล้วก็คอยหลบ skill วงแดง
我倒是要测测你们能搞出多少bug。
เรื่อยๆ อ่ะที่เปิดไปไหนอ่ะ
哪位策划搞出的 bug？速去认领。
กระโดดนะ รีก่อนนะคนตายเยอะ
บอกว่าอธิบายแมทีหนูเพิ่งได้ยินเสียง พอมันไม่เปิดมา
อืม
พูดเลย
เดี๋ยวเปิดนะ ไอตอนแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าอันเนี้ยถ้าเจอ skill วงแดงอะพยายามกระโดดพยายามฝึกกระโดดไว้ก่อนเพราะว่าในโหมดยากอะมันจะมีตัว ถ้าถ้าโดน skill แดงอ่ะมัน
哪位策划搞出的 bug？
มันทำให้ติดแมลงแล้วทำให้เราติดติด
速去认领。
stack อ่อนแอพยายามต้องคอยส่งแมลงให้เพนกวินเรื่อย
สีเหลืองตัวนี้สีเหลืองตัวนี้
อันนี้กระโดดนะ หกสิบอันนี้ตีกล่องดำนะ
人生就像一个黑盒，你永远也不知道
อันนี้แยกกันไปคนละทิศ
下一个盒子里装着什么。
ถ้ามันขึ้นสีแดงให้ไปตรงอื่นต่อถ้าใครเก็บได้เลเซอร์มันจะขึ้นปุ่มมาตรงไอ้ เป้าหมายอันนี้จะกดรัวๆเพื่อแบบทำลายกล่องได้เลย แล้วน่าจะมีเตรียมกระโดด
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
ใครมีแมลงอย่าลืมไปส่ง โหลด
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
ยี่สิบทุกกล่องนะ ตรงไหนกล่องมันตันเยอะๆลองกดเรื่อยๆดูเนี่ย ทีนี้เราจะตีได้แค่แป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมรอกระโดด นี้กระโดด เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองของจริงกันในด่านยาก เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาเราค่อยเปิด
เลเซอร์ตอนตีกล่องดำอ่ะคือต้องไปทางที่มันมีกล่องเยอะๆหรอเมื่อกี้หนูหมุนรอบทิศเลย
เออเอากล่องที่มันมีกล่องเยอะๆก็ได้แล้วกดรัวๆไป
อ๋อตอนแรกมันยิงแล้วมันก็ไม่ไปก็เลยงงว่าสรุปแล้วมันต้องกดทางไหน
พยายามหันหน้าให้ตรงกับไอ้ที่ที่เราต้องการจะตีด้วยนะ มานี้โอเคมา
อ๋อโอเค
我倒是要测测你们能搞出多少 bug。
เปิดเลย เตรียมกระโดดนะ ใครใครได้แมลงไปไปส่ง ไปมินของ
ตัวตัวตัว
เตรียมกระโดดนะ มาหมุนยังมีแมลงอยู่อะต้องส่งให้ถูกนะอย่าส่ง
哪位策划搞出的 bug？
เดี๋ยวตีตีกล่องขาวก่อน
速去认领！
ไหนกล่องหนึ่งไหนกล่อง
เตรียมเตรียมกระโดดนะระวังด้วย ใครใครได้แมลงไปไปส่งด้วย จะบัวแต่ตีนะคอยส่งแมลงด้วย
สีเหลืองนะอืม
พยายามยืนหลังหลังบอสก็ได้มันจะได้ไม่ ไม่โดนไอ้ skill แดง กระโดดนะ
โดดค่ะ
ใครได้แมลงแล้วเอาไปส่งเลย
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
แยกแยกกันไป ตีนะ เออไม่ เออกดไม่ทัน ตาย
继续修吧，
นี่คือหาไม่เจอ
修无止境啊！
หนูยังตีกล่องไม่แตกสักกล่องเลย
มันตีคนเดียวไม่ได้อะมันช้ามันต้องแบ่งกันแบ่งคนไป มันมากมากสามคนอะถ้าเกินเกินสามคนแล้วต้องแยกไปตรงโอเคเปิด
我倒是要测测，你们能搞出多少 bug。
เตรียมกระโดดนะระวังนะ
มันต้องแบบ กระโดดโดด
ใครได้มาแรงอย่าลืมไป ส่งให้ตรงตรงกับสีเลย
สีเขียวเกิดนะตรงเบอร์สี่อ่ะ
อืมไม่ทันแล้ว ต้องต้องคอยเช็คเช็คบนหัวตัวเองตลอดเวลาไม่ไม่งั้นอะถ้าเรายิ่ง ยิ่งส่งช้าใช่ปะกลายเป็นว่าเราอ่ะจะติด stack ออนแอร์แล้วเวลาเราโดน damage อะเราจะตายไวขึ้น
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
เอา
ทำไมเปิดแล้วไม่เจอมันอะไรแต่เจอกล่องอ่ะ
เตรียมกระโดดนะระวังนะ กระโดดนะ
โอ้
หกสิบเตรียมมาหาเตรียมทุบกล่องด
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
ำถ้ามันเป็นสีแดงแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนที่เลยใครใครได้เลเซอร์แล้วกดรัวๆเลย มันจะอยู่ตรงปุ่มปุ่มบนเป้าหมาย มันขึ้นสีแดงแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนที่นะ
กดยิงมาฝั่งนี้ได้ไหมยิงมาฝั่งนี้ได้ไหม ได้ปะ
มีใครไปฝั่งซ้ายบ้าง
เจออยู่นะแต่ว่ามันนี่อะ
อยู่ไหนอีกวะ หาไม่เจอไม่ทัน
修吧，修无止境啊！
ยากจัด แล้วมันสุ่มเกิดด้วยมันไม่ไม่ได้มีทริคนอกจากว่าเราต้องแบ่งกัน แบ่งกันไป
หมายถึงว่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเลเซอร์อยู่กองไหนนะพี่
ใช่ พึ่งพึ่งดวงกันทั้งนั้นอะไป
我倒是要测测，你们能搞出多少 bug。
เตรียมกระโดดนั้นระวังนะ อ่ะใครใครโดนอย่าลืมไปส่งแมลงให้ถูกถูก โหลดกระโดด
กด
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
ถ้าถูกเราเจอไอ้อะไรมันเรียกว่าอะไรว่าไอ้ถังอะให้ให้กิ้งกิ้งหนีมาเลยเพราะว่ามัน มันมันคือระเบิด กระโดดนะ ใครไม่ทันไปส่งแมลง
แยกขนมมาลงก่อนครับ
กระโดดนะ หกสิบเตรียมแยกไปหาของดำ
人生就像一个黑盒，你永远也不知道
ไป
下一个盒子里装着什么。
แบ่งแบ่งกัน ลง บนล่างซ้ายขวาอะไร ไปให้หมด ถ้ามันสีแดงอะเปลี่ยนที่นะอย่าไปตีที่เดิม โอเคหาทำ เยี่ยม ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้ตีเราเราทำ damage ได้อยู่แป๊บหนึ่งจนกว่าไอ้สิงโตมันจะยืน อันนี้เตรียมเตรียมกระโดดแล้วนะ ใครได้มาแรงอ่ะระวังด้วย อย่าส่งผิดด้วย เตรียมกระโดดนะ อ่าไปส่งแมลงครับไปส่งแมลง
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
กล่อง
อันเนี้ยเราระวังเพนกวินมันเปลี่ยนที่ไปมานะถ้า ถ้าส่งผิดเราก็ติดออนแอร์เราตาย ระวังเอา นั่นมันเปลี่ยนต่อหน้าเลย อ่าเออฝากชุดป้องกันไว้ละ
อุ๊ย อุ๊ย
อืม
จะรอดอยู่แล้ว
เวลาเมื่อกี้พี่กด กดท่าไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้จะโดดแล้วบอกว่ากด
继续修吧，
เอฟ ไม่ทัน
修无止境啊！
อืม โอเคมันคือความอะไร เรียกว่าความกดตีนของแมคคานิก ก่อนจบ
นี่มันดันใช้ดวง
ใช่ใช่เอาไปกดนะ
我倒是要测测，你们能搞出多少 bug。
เตรียมกระโดดนะ ถ้าใครติดแมลงอะอย่าลืมไปส่งมันเช็คตรงหัวได้ กระโดดนะ ติดหัวอยู่นะไม่เห็นหรอก
哪位策划搞出的 bug？
ไม่เป็นไร
速去认领！
กระโดดนะ กระโดดกระโดด
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
ไปแยกกันตีแยกกันตี ถ้ามันเป็นสีแดงเปลี่ยนที่เลย มันอยู่ทาง นี่มันหัน
继续修吧，修无止境啊！
อยู่ไหนวะ กดทุกที่แล้ว พอไหมเดี๋ยวเปิดต่อเลย
我倒是要测测，你们能搞出多少 bug。
เก็บกระดูกนะ
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
แยกกันตีกองกระโดดกระโดดใครได้แมลงอย่าลืมไปเปิดกระโดดกระโดด
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
โอเคแยกกันหา ถ้ามันขึ้นสีแดงให้เปลี่ยนที่โอเค
人生就像一个黑盒，你永远也不知道下一个盒子里装着什么。
โอเคแยกกันหาถ้ามันขึ้นสีแดงให้เปลี่ยนที่ ตีได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมเตรียมเล็งกระโดดนะ เตรียมกระโดด โอเค อย่าลืมไปส่งแมลง โอ้โห เตรียมกระโดดนะ เตรียมส่งแมลงนะรอบรอบนี้มันเขาเรียกว่าอะไรวะไอเพนเพนกวินมันเปลี่ยน
哪位策划搞出的 bug？速去认领！
ต่อหน้าเลย อ่าหรือไม่
เฮ้ยอ้าวไม่ได้
เออพี่หน่อยอันปะเตรียมกระโดดนะระวังนะระวังนะ กระโดด
อย่าเพิ่งตื่นนะ
เดี๋ยวมา เอ้า กดเรียกไม่หันอีกเนาะ แทงไว้ก่อน สนใจไว้
นี่ต้องหากล่องอีกถูกไหม
เอออันนี้เอออันนี้กล่องดำแบบ กระโดดกระโดด
โหลด
人生就像一个黑盒，你永远也不知道
ไปแยกกันตี
下一个盒子里装着什么。
ใครใครได้เลเซอร์แล้ว กดรัวๆเลย สีแดงเปลี่ยนทิศนะเปลี่ยนที่ คือที่อ่านมามันจะอยู่มุมมุม ใครใครได้เลเซอร์ยิงยิงยิง เอ้า เออเจอ เว้ย อันเนี้ยบอสเตรียมข้างแล้วนะรีบอัด damage อัด damage ได้เลย
โดดค่ะโดด
กระโดดนะอันเนี้ย ตีตีไปเรื่อยๆนะอันนี้อันนี้เริ่มลากให้ละเดี๋ยวมัน มันจะไล่ฆ่า กระโดดนะกระโดด
โดด
พยายามคอยตีเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลากทิ้งไว้
แข็งใจไว้ทุกคน
โหไม่น่าไม่น่าวิ่งไปเลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทันทัน
เออเออเออ
ไป
เออ อ่านแหละขอบคุณครับ
ครับ